สบายดียามเช้าๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแพงกะสิมาเฮ็ดสวนครัวเนาะพี่น้องเนาะ สิมาปลูกผักเฮ็ดสวนครัว นี่กะบ่าวแพงกำลังอันน่ะ พรวนดินเนาะ บ่าวแพงสิปลูกผักชีพี่น้อง ปลูกผักชีกินในครอบครัวนี่แหละ นี่กะมาเฮ็ดสวนเนาะ อันนี้กะพรวนดินเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้กะรอแต่เอาผักมาหว่านเนาะพี่น้องเนาะ ผักชี นี่ อันนี้กะบ่าวแพงกะสิปลูกผักกาดต่อ เสียหญ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแพงสิขุดไปนี่ ปลูกไว้กินเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกอันนั้นดอก เพราะว่าเฮาปลูกไว้เนาะ มีพี่น้องมาขอกะแบ่งพี่น้อง มีคนมาซื้อกะขายเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
เวลาเฮาปลูกไว้แบบนี้บ่ได้เข้าตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกเฮ็ดเองกินเอง อันนี้ก็สิเป็น อันนี้ก็บ่าวแพงก็ปลูกพริก ปลูกพริกแล้ว แล้วก็หอมพี่น้อง หอมนี่มีสองสวน อันนี้ก็สิเป็นผักชีไทยเนาะ นี่ก็สิเป็นผักชีไทยเนาะ
ชีไทย
นี่บ่าวแพงปลูกหว่างช่วงมาแต่กรุงเทพฯใหม่ๆเนาะ กะแป๊บเดียวพี่น้องกะได้กินแล้ว ปลูกประมาณจักอาทิตย์บ่าวแสง 3 หรือ 4 4 อาทิตย์พี่น้อง ตอนนี้ก็ปลูกได้ 4 อาทิตย์แล้ว กะสิมาหลกหญ้าให้ผักชีเนาะมื้อนี้ มื้ออื่นบ่าวแพงกะสิหว่านผักชี ผักชีไทยพี่น้อง มาเบิ่งสวนครัวบ่าวแพงว่าบ่าวแพงปลูกหยังแหน่ในสวนครัวนี่เนาะ ตามมาพี่น้อง เขาฮ้องสวนครัวผสมเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีผักหอมบั่ว มีพริก แล้วก็มีข้าว
<laughs>
มีข้าวแล้วก็มะเขือพี่น้อง มะเขือ เขือ
เขือกกละหมากเนาะ บ่มีฮอดหมาก <laughs> แล้วก็เป็นหมากหนึ่ง
ก็เป็นหมากพี่น้อง อันนี้คือกะ ใส่ขี้ควายขี้งัวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ใส่ขี้ไก่
เกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์เนาะ นี่ก็สิเป็นต้นมะพริกเนาะ อันนี้เป็นต้นถั่วบ่าวแพงว่าสิปลูกถั่วเพิ่มอีก เนาะ ปลูกถั่ว มาเบิ่งด้านนี้กันเนาะว่ามีหยังแหน่สวนครัว
เอาไว้จูดใส่เนี่ยบ่ต้องคิดเอา เออคือเอา มันเป็นฝุ่น
นี่ก็บ่าวแพงก็สิขุดยาวเลยพี่น้อง ปลูกผักกาดนำ แล้วก็ผักชีไทยนำ ปลูกหลายอย่างพี่น้อง นี่บ่าวแพงก็สิเตรียมเนาะเสียหญ้าไว้พี่น้องเสียหญ้าไว้แล้วก็บ่าวแพงก็สิ พรวนดินขุดหน้าดินเนาะขุดหน้าดินก็สิ ประมาณ2 มื้อ 3 มื้อพี่น้องให้ตากแดดได้ก่อนแล้วก็ บ่าวแพงก็สิมา หดน้ำแล้วก็ หว่านในผักพี่น้องเมล็ดพันธุ์ลงแล้วก็ เอาเฟืองเนาะฟางมาปก ผักชีพี่น้อง อันนี้ เป็นสูตร
ข้าวก็มีครบชุด จะข้าวพันธุ์หยัง
เขาก็มีพี่น้อง บ่าวแพงก็
เจียออกนะพี่หมอ
เสียหญ้าแล้ว ตามมาเบิ่งพี่น้องว่า นี่เป็น หอมบัว อันนี้ห้องพักยังนะ
ผักขะแยะ
พักขะแยะหรือพักมังแยะแต่บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเป็นห้องพักยังเนาะพี่น้อง
แล้วมันเนี่ย ใส่แกงหน่อไม้
แม่เพิ่น ไว้ใส่แกงหน่อไม้
หอม
หอม อันนี้ก็สิมี ต้นมะฮุ่ง ต้นกล้วยพี่น้องอันนี้ แล้วก็มีข่าตอนนี้บ่าวแพงกำลัง เพาะพี่น้อง กำลัง มะนาวพี่น้องอันนี้ มะนาวนะครับ <laughs> บ่าวแพงกำลังกาเบี้ยมะนาวเนาะแล้วก็สิปลูกหลายๆพี่น้อง
มะนาว
บ่าวแพงกาไว้ประมาณ 10ผู้ใดพี่น้อง10กว่าต้น เดี๋ยวรอให้ใหญ่บ่าวแพงก็ปลูกเนาะ อันนี้ก็สิเป็นลำไยเนาะพี่น้อง
ลำไย
ลำไย บ่าวแพงกล้าไว้ เดี๋ยวรอให้ใหญ่เนาะกระปลูกให้เต็มเบิดเลยพี่น้อง ปลูกสวน
ปลูกปีนี้5 ปีหน้า5 ปี 4 ปีหรือ5 ปีได้กิน
4 ปี5 ปีก็ตามสั่งเนาะพี่น้องเนาะอย่างไรเฮาก็ได้ปลูกไปแล้ว มันก็ยังบ่สายเกินไปได้ปลูกไว้แล้ว จังได้ก็ได้กินเนาะ
<laughs> คันแขว <laughs> ยังอยู่เนาะยังได้ก็ได้กินเนาะ <laughs> บ่ได้กินกระบวนเอา แขวบ่มีกระบวนเอา
อันนี้ก็เป็น ผักชีไทยเนาะพี่น้องบ่าวแพงกะ บ่ฮู้ว่าพี่น้องเพิ่นปลูกแนวใดแน่แต่บ่าวแพง สิทุบก่อนเนาะก่อนสินะ ทุบแล้วบ่าวแพงก็สิเอาไปแช่น้ำไว้พี่น้องหมักน้ำไว้3 คืน 3 คืนแล้วบ่าวแพงก็สิตากแดด หลังจากตากแดดแล้วก็รอพรวนดินเนาะพี่น้องแล้วก็หว่าน เมล็ดพันธุ์ตอนนี้บ่าวแพงก็ แช่มาที่เรียบร้อยพี่น้อง3 คืน บ่าวแพงก็สิมาตากแดดอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากตากแดดมื้อหนึ่งแล้วบ่าวแพงก็สิ หว่านเลยพี่น้องหว่านผักชีเลย ตากไว้ก่อน นี่ก็สิเป็น หอมบัวพี่น้อง หอมบัวกับบ่าวแพงกับปลูกหลายเติบเนาะ มี2 สวนพี่น้องหอมบัว สวนนี้ก็ นานใหญ่เนาะ จะพาพี่น้องไปเบิ่ง หากะตื่นมาพี่น้องเอ้ยบ่าวแพงกะหน้ากับบ่ทันล่าง เขาสวนออกมาหน้าเขาสวนพี่น้อง นี่ก็เป็นใบ
ตะไคร้
ตะไคร้หัวสิงไคร้
มาสิไข่
กะเพรา อันนี้เป็น กะเพราเนาะ
กะเพรา
กะเพรานี่พอบ่แพงบ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องเด้อกะเพรานี่มันเกิดเองเนาะอันนี้ หอมพี่น้อง
ธรรมชาติบ่คือกับ
เกิดเองธรรมชาติบ่แพงบ่ได้ปลูก
บ่คือกะเพราไทยเนาะมันสิหอม
หอมคือกัน
อันนี้
อันนี้ก็เป็น
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจรพี่น้อง ฟ้าทะลายโจรปลูกไว้หลายพี่น้อง ช่วงบ่าวแพงติดโควิดก็ได้ฟ้าทะลายโจรนี่แหละพี่น้องซอยไว้ บ่าวแพงก็เอาไปต้มพอขึ้นไปส่งให้ อยู่สวรรค์ บ่องกักโตเลยพอขึ้นไปส่งให้บ่าวแพงก็ต้มกินเนาะพี่น้องเนาะก็ อาการก็ทุเลาลงเนาะพี่น้อง มีคิงแล้วก็มีฟ้าทะลายโจรบ่าวแพงต้มกินเนาะ โควิดก็หาย ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งสวนนี่ของบ่าวแพงอีกเนาะ
บ่งามปานใดสวนนี่เนาะฝนตก ฝนตกดุ หญ้าก็หลายเนาะ
หญ้าหลายเลยพี่น้องสวนนี้บ่าวแพงก็ปลูกมา ได้2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง บ่าวแพงปลูกมาได้2 อาทิตย์แล้ว ฝนมันตกเลยบ่าวแพงยังบ่ได้ใส่ฝุ่นเนาะเพราะว่าฝุ่นบ่แห้งพี่น้องถ้าฝุ่นบ่แห้งเอามาใส่มันก็สีแดงบ่งามเนาะ ถ้าฝุ่นแห้งมาใส่มันก็สีเขียว เดี๋ยวบ่าวแพงรอฝุ่นขี้ไก่เนาะพี่น้อง ขี้ไก่นี่สิเฮ็ดให้งามเลยพี่น้อง
นี่ตกซับ
นี่บ่าวแพง ก็สิ จัดการหญ้าเนาะพี่น้องหญ้าหลายโพด ตัวนี้ยังบ่งามเนาะเพราะว่าฝนตกลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวมัน แดด เป็นทิศหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องบ่าวแพงก็สิ จัดการหญ้าแล้วบ่าวแพงก็สิหว่านฝุ่นเนาะพี่น้อง ก็สิเขียวงามขึ้น น้องตามมาเบิ่ง แพงก็สิลกหญ้า นี่ก็บ่าวแพงก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาส้มสวนครัวเนาะพี่น้องเนาะสวนครัว
มีหยังหลาย
สวนครัวบ่าวแพง ก็มีครบเบิดทุกอย่างก็ดีเนาะพี่น้องเราบ่ต้องย่างเข้าตลาด
ตลาดก็ไกลเนาะ
ตลาดก็ไกลพี่น้องไปซื้อกับแพงเนาะ เราปลูกเองกินเองพี่น้อง บ่มีสารเคมีผักปลอดสารพิษเนาะพี่น้อง แต่เราไปซื้อในตลาดบ่ฮู้ว่าเขาใส่หยังมาแน่เนาะ สารพิษมันหลายบ่าวแพงก็เลยปลูกเองเนาะ รอลุ้นรอส้มตอนปลูกผักชีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ หลังจากที่ ตากแดดแล้วเรียบร้อยเนาะบัดนี้ ดินกระพรวนแล้ว ตากแดดไว้มื้อหนึ่งหรือว่า2 มื้อก็ได้เนาะ บ่าวแพงก็สิมาหว่านบัดนี้ ผักชีพี่น้อง วิธีปลูกอะ มีหลายวิธีเนาะ หว่านลงไปเลย หว่านแล้วแล้วก็สิเอาดินกลบไว้เนาะพี่น้อง
มันถี่นั่น มันบางทีบางห่าง
หว่านลงไปเลย หว่านแล้วเรียบร้อยเนาะ หลังจากหว่านแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอาดินพี่น้อง ดินหว่านกลบไว้เนาะ เอาดินหว่านกลบไว้ เพื่อบ่ให้มันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่ให้มันแห้ง เพราะว่าช่วงนี้มันแดดแฮง หว่านลงไปเลย ปลูกไว้กินในครอบครัวนี่แหละพี่น้อง
ก็
หว่านแล้วเรียบร้อยบาดนี้ บ่าวแพงกะสิเอาเครื่องพี่น้อง ฟางหรือว่าฟางปกไว้เนาะ แล้วก็สิเอาน้ำมาหดเนาะพี่น้อง เพื่อให้ความชุ่มชื้นเนาะ เพื่อให้ผักมันเกิดไวขึ้น เอาน้ำมาหดมันก็สิชุ่มชื้น ปกไว้เลยเนาะ เลย เลย บ่ต้องปกหนาก็ได้เนาะ
มันแท้ตัวเปียกก็ปกได้ มันแดดแดดแค่นี้ แดดแฮงกะดอก
อันนี้เป็นผักชีไทยเนาะพี่น้อง ผักชีไทย ช่วงนี้ผักชีไทยราคาแพงแพงเนาะ เพราะว่ามันปลูกบ่ได้เนาะ บางคนเขาปลูกบ่ได้ ราคามันก็สิสูงขึ้น ปกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืม
หลังจากปกเรียบร้อยเนาะบ่าวแพงก็สิเอาน้ำมาหดเนาะพี่น้องเพื่อให้ มันชุ่มชื้นและเกิดไวขึ้นได้กินไวขึ้นเนาะ ตัดไว้ก่อน ใส่น้ำพี่น้อง ตักน้ำเข้า เรียบร้อยพี่น้องบาดนี้ก็หดเลยเนาะพี่น้อง หดเพื่อให้มันชุ่มชื้นให้มันหมักหมมให้ผักเกิดไวขึ้น แดดส่องลงมามันร้อนมันก็สิหมักหมมผักมันก็สิเกิดไวขึ้น
อีกก็ได้ อีกเปียกก็ได้
เลยพี่น้องหดเลย อันนี้ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ รออีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้องรับรองเกิดแน่นอนมาฮอดนี้ก็เนาะบ่าวแพงกะสิ ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะรอติดตาม ตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดหยังแหน่จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ สบายดี